นะครับจับรัดก่อนนะครับ เพื่อจะเช็คความต่อเนื่อง นะครับ แล้วเราก็ย้ายปลายสายไปที่ วงจร สวิตช์ทางเดียวนะครับเพื่อจะดูว่าสวิตช์ที่เราติดเข้าไปเนี่ย มาสัมผัส แล้วจ่ายไฟฟ้าได้ไหมคือดูความต่อเนื่องของเขานะครับ นะครับเราก็ปลายสายขึ้นมาแล้วก็เช็คนะครับให้ทำแบบนี้ครับ มันจะทำให้งานของเรา ปัญหาในเรื่องของจุดบกพร่องที่ เราไป กังวลตรงนั้น หรือทำให้เกิดความไม่แน่นอนไม่แน่ใจตรงนั้นหมดไปนะครับอย่างเงี้ย นะครับนะอันนี้ต่อเนื่องนะครับโอเคนะครับ เราเช็คตรงนี้ก่อนนะครับ พอเช็คตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะกับว่าวงจร สวิตช์ทางเดียวกับสวิตช์สองทางเนี่ยสวิตช์ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยโอเคละ ไม่มีปัญหาแล้วคราวนี้เราก็ดูที่เอาหลอด ไฟฟ้าที่ขั้วที่เราใส่เข้าไปเนี่ยขั้วมันมีหลุดอยู่ข้างในหรือเปล่านะครับเราก็เอาหลอด สั้นใส่เข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็เช็คความต่อเนื่องนะครับ เช็คความต่อเนื่องที่สายเส้นที่4นะครับเราก็ดูว่าการประกอบเนี่ยโอเคไหมอย่างนี้โอเคครับ ใช่ไหม นะ นะครับ เช็คหลอดก่อนนะครับ เช็คหลอดก่อนว่าโอเคไหมแล้วก็เราก็เช็คดูว่ามัน work ไหมไม่งั้น